สวัสดีครับ เอฟ ซี อายุครับผม วันนี้มาเอาใจสายคนงบน้อยหน่อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ราคาที่ถูกนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ คันนี้จัดมาให้แล้วนะครับ ต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเรามาด้วยนะครับผมคันนี้นะครับลูกค้านะครับวิ่งมาจากลำพูนนะครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะครับ ยิงยาวมาหาเราที่ร้านเลยนะครับนำมาให้นะครับ เนื่องจากแกไปออกรถป้ายแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงนำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องชาว เอฟ ซี นะครับผมที่อยากได้รถยนต์ราคาประหยัดอึดถึกทนนะครับ แบ่งไปใช้งานกันเลยนะครับ กับคันนี้ Honda City Type Z เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สปี สองพันสอง ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับผม คันนี้ผมบอกเลยสภาพโคตรดีนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบสายบันเทิง คันนี้มีเครื่องเสียงแบบชุด Happy Meal ใหญ่ๆ ตึมๆ เอาไปเปิดปีใหม่ลั่นๆ มาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ สีสันภายนอกนะครับ ลูกค้าเพิ่งทำสีมาไม่นานนะครับ สีเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมภาษงภาษีไม่ขาดนะครับ ยาวยันปี หกเจ็ด การันตีว่าวิ่งทางไกลมากกว่า สี่ห้าร้อย โลสบายๆเลยนะครับกลับบ้านปีใหม่สบายๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในเรียกได้ว่าใสสะอาดนะครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานภายในสีครีมสวยใสนะครับผมนี่นะฮะแผงประตูสวยงามนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบนะครับ พวงมาลัย power นะครับผมแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนี้เรียกได้ว่านิ่มเงียบเลยนะครับ เจ้าของเก่ารักรถมากๆเลยนะครับ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ power นะครับ ตีตู้ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะภายในกว้างขวางนั่งสบายสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่นะฮะถือว่าสวยงามนะครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับ งบน้อยๆนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับหกหมื่นกว่าบาทนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับผมกับ Honda City Type Z ปี สองพันสอง แบบนี้นะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับ คันนี้ต้องขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับ ที่นำแบ่งมาให้พวกเราได้เอาไปใช้งานกันต่อนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้นะครับ นี่นะฮะฝาท้ายนะครับผม มีลำโพงชุดใหญ่มาให้เลยนะครับ ตีตู้มาให้เป็นอย่างดีนะครับ นี่นะฮะกุมาเป็นอย่างดี ยางอะไหล่มีมาให้หลุมอะไหล่สวยนะครับ บอดี้ถือว่าสวยงามนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำฝาท้ายไม่เคยแกะเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ รักษารถได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องเสียงกันสักนิดนะครับสตาร์ทที่จะติดนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องมาแพนใกล้ๆนะครับ ผมเปิดกระจกไว้นะครับผมนี่นะฮะ ฟังเสียงจากภายนอก เดี๋ยวให้รถที่มันซิ่งบนถนนวิ่งไปก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไปใกล้ๆ ลั่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเอาโอเคเครื่องเสียง ฟังเพราะลั่นๆนะครับเอาไปเปิดนะครับเที่ยวปีใหม่สบายๆนะครับนั่งหน่งนั่งดื่มข้างรถเปิดเพลงฟังสบายเลยนะครับนี่นะฮะ ใครที่ชอบเครื่องเสียงนะครับจัดมาให้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม เครื่องยนต์ก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับผม นี่นะฮะคานเคิร์นเดิมจากโรงงานเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับเกียร์เดิมจากโรงงานนะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ น็อตฝาโปรงหน้าก็ไม่ขยับเหมือนกันนะครับถือว่ารักษารถได้ดียังไงอย่างนั้นเลยนะฮะนี่นะฮะ สวยงามนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะฮะ นี่นะครับเวลาเราเหยียบเบรกนะครับมันจะล็อกเองทั้งสี่บานเลยนะครับเป็นระบบ safety นะครับภายในกว้างขวางนั่งสบายดีนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงกันภายในอีกสักหน่อยนะ โอ้โหเสียงใสนะครับโอ้โห รับรองไม่เหงานะครับขับขี่เที่ยวปีใหม่เนี่ยครับขับกลับบ้านปีใหม่ฟังเพลงตึบๆสบายๆกันไปยาวๆเลยนะฮะนี่นะฮะสวยงามนะครับผมมี power power มาให้ครบเลยนะฮะนี่นะ เรียกได้ว่าออปชั่นแบบจัดหนักจัดเต็มครบๆนะฮะ พร้อมใช้งานพร้อมบันเทิงนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับผมดีกว่าพาลูกพาหลานนะครับนั่งรถสาธารณะนะครับรถรุ่นนี้นะครับอึดถึกทนด้วยนะครับอะไหล่ไม่แพงนะครับเกียร์เชียงกงเนี่ยลูกละสี่ห้าพันมีมีให้เปลี่ยนนะครับผมถ้ามีปัญหาในอนาคตนะครับถือว่าประหยัดนะครับ สิบหก สิบเจ็ด กิโลลิตรนะครับผมนี่นะฮะ รองรับน้ำมันตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับบางคนยังเอาไปเติม อี ยี่สิบ ได้เลยนะฮะรุ่นนี้ ช่วงเย็นรถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูเลยนะครับขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับขับดีเลยช่วงล่างช่วงล่างโอเคไม่ร่อนเลยนะครับ จากที่ผม test นะครับลองวิ่งร้อยนะครับจากวิ่งวิ่งแถวนี้นะฮะวิ่งร้อยนะสบายเลยฮะร้อยร้อยยี่สิบนี้ไม่ร่อนเลยนะฮะ สบายยางดอกหนาๆนะครับล้อแม็กนะครับใช้งานได้ยาวเกียร์เปลี่ยน smooth มากนะครับผมเนี่ยนะฮะ ศูนย์เสริญโอเคเลยนะครับ ปล่อยมือขับนะครับถือว่าโอเคเลยนะฮะนี่นะฮะ ต้องบอกก่อนเดี๋ยวผิดกฎชุมชนของ TikTok นะครับการขับขี่ทุกครั้งนะครับผมไม่ได้เป็นคนถือกล้องถ่ายนะครับมีทีมงานเป็นคนถ่ายนะฮะ นี่นะฮะแล้วเราขับขี่โดยความปลอดภัยนะครับไม่ได้ประมาทและไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใครนะครับขับขี่บนถนนนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้นะครับตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองชอบถูกใจยกหูได้มัดจำได้มัดจำนะครับแล้วคุณจะได้รถคันนี้ไปนะครับผมเพราะว่าบางคันพลาดนะครับถือว่าเห็นคลิปช้าแล้วก็ตัดสินใจนานก็กลับมาอีกครั้งรถก็ถูกขายไปแล้วนะครับผมนี่นะฮะฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้าน IZE USED CAR กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมนี่นะฮะเราจะหารถดีๆมาไว้บริการพี่ๆอีกต่อไปนะครับใครงบน้อยคันนี้แนะนำเลยนะครับ หกหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเอารถดีๆไปใช้งานกันครับผมขอบคุณครับ